HTC VIVE PRO เป็นแว่น VR ที่มีคุณภาพสูง และมีความนิยมในตลาดอุตสาหกรรม VR มีสเปคดังนี้ 2 จอแสดงผลแบบ AMOLED ความละเอียด 4896 x 2448 พิกเซล ต่อสาย DisplayPort 1.2 หรือใช้ Adapter แบบ Converter มีตัวเซ็นเซอร์การตรวจจับการเคลื่อนไหวให้ความแม่นยำและลื่นไหล มีตัวเซ็นเซอร์การตรวจจับทิศทางและตำแหน่งของอุปกรณ์ VR ในห้อง จึงสามารถใช้งานได้แม้ไม่มีติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มเติม ระบบเสียงตามตำแหน่งพร้อมระบบตัดเสียงรบกวน หูฟังความละเอียดสูง หูฟังความต้านทานสูง เสียงเชิงพื้นที่ 3 มิติพร้อมระบบตัดเสียงรบกวนแบบ Active เพื่อประสบการณ์ที่ดื่มด่ำโดยไม่มีสิ่งรบกวนจากโลกแห่งความเป็นจริง รองรับการใช้งานกับ SteamVR มีซอฟต์แวร์ viveport สำหรับเข้าถึงเกม VR และประสบการณ์อื่นๆ มีซอฟต์แวร์ VIVE Wireless Adapter ราคา 65,900